สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ ฟิ้งค์ Channel เช้านี้นะคะ ฟิงก็ยังอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านคาหานะคะ ก็ฟิงก็ตามนาต้ามาถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ฟิงก็จะพาทุกคนมาดู การทำการเกษตรอย่างหนึ่งที่นี่นะคะ คือเขาใช้พลังงานน้ำในการสีข้าวค่ะทุกคน เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ส่วนตอนนี้ เรามาดูคนแก่เล่นน้ำกันก่อน น้ำเวลาลอยน้ำอย่างเงี้ย มันแบบคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ เหรอ พูดว่าใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ภาพมันคุ้นๆอ่ะ
เหรอ
เออ
ก็ใช่อยู่นะจริงๆก็ใช่อยู่นะ
อันนี้ไม่ได้จะว่านะ แต่ว่าภาพมันสะท้อนขึ้นมา
เย็นไหม ระวังโดนน้าตาแกล้งนะ
พูดอย่างนี้ยังไงเล่า
นี่ละ
เท้ามันเจ็บ
โอ้ยเท้ามันเจ็บ
ใหญ่ เจ็บอ๋อไม่ใหญ่มัน
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
เจ็บ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านนาปลาจาดนะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่มีปลาจาดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราเข้ามาในหมู่บ้านเออชาวบ้านท่านหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ให้อาหารปลาเรามา <laughs> ไปค่ะไปให้อาหารปลากัน อันนี้เป็น ปลาตัวน้อย
อันนี้ตัวน้อยค่ะ
ตัวน้อยให้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ หลังจากเราไปจับลูกหมูมา เราก็มาเลี้ยงลูกปลากันต่อค่ะ นี่นี่นี่อันนี้สวยมาก อันนี้เขา อ๋อ ฝั่งนี้ปลาดุก ปลาดุกก็กินนะ โอ้ เยอะมาก ดูดิ นี่นี่
หมักหมักขามอยากไม่ทำถ่ายป้าโอ้ยหมักขาม
อันนี้เหมือนปลาสวยงามเลย เขาเลี้ยงไว้กินหรือเปล่า แต่สีมันสวยมากเลยอ่ะ ไปไปไปให้เราอันนี้เราจะเป็นเอื้อยกับอ้ายนะคะ
พาไปเลี้ยง
ให้อาหารแม่ปลาแต่ไม่ใช่ปลาบู โอ้ มาดู มะขามยักษ์ อันนี้มัน อุ๊ยแนะนำก่อนสวัสดีค่ะเหมยซุงค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปซุงค่ะ เคยเห็นไหมฟิง
พี่ม่อนแม่ฮ่องสอนอันนี้มันคืออะไรพี่มะขามยักษ์เหรอคะ
มะขามยักษ์เขาบอกว่าเออรสชาติออกจะเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว
แล้วเปรี้ยวนิดนึง
โอ้มันใหญ่จริงอ่ะแต่มันยังไม่มันยังไม่แก่หรือเปล่า
แก่ก็แก่แล้วเนี่ยต้องกินกับพริกเกลืออร่อย
มาใหญ่
อ๋อใช่ค่ะต้องกินกับพริกเกลือนี่นี่ให้คุณนะ
นี่จะ โอ้
โอ
อ๋อ
้ ยาวกว่าหน้าหนูไหม
ของดีแม่ฮ่องสอนนอกกับนครปฐมนะ
อ่าได้เลยเอาไปฝากอีพ่ออีแม่
อ่า เออ
โอเคค่ะอันนี้
เอา
อ่ะอ่ะ
เอาไหม
ช่วยคุณนะช่วยนะ
ฟักทองก็มีนะฟิงนะ
โอ้ โอ้ที่นี่มีทุกอย่างเลยอ่ะดูดิ
คือไม่ต้องไม่ต้องไปไหนแล้วฟิงคืออยู่ตรงนี้ได้เลย
ฟักทอง ฟักฟักทองเหมือนไอเนี่ยวันฮาโลวีนอ่ะ เอาไปแกะสลักอะไรอย่างเงี้ย
ได้นะ
โอ้ยวันนี้เราได้ของกินเยอะเลยพี่
ไปไปต่อเถอะ
เอาไหมเอาฟักทองไหมเอามีอยู่
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะ
มีอยู่เนี่ยเห็นไหม
เขาเห็นไหมเนี่ยเขาเห็นเราอยากได้ ไม่ใช่นะคะอุ้ยมด นี่เดี๋ยวลองไปชิม มะขามยักษ์
ชิมกับพริกเกลือได้อร่อย
ตอนนี้ทุกคนกำลัง ร่วมแรงแข่งขัน
โอ้ใหญ่ใช่ใหญ่วะ
<laughs> ใหญ่แท้ใหญ่ว่า
ใหญ่แต่ใหญ่วะน่ะ
ใหญ่แต้ใหญ่ว่าเออได้อยู
อ่าได้นะ เดี๋ยวอ่ยู่อีกหน่อยนึงได้ละฟิง
อ้ายนี่
ไปดูส่วนฟักทอง
ป่ะเดี๋ยวเราไปลองไปดูสวนของคุณนากันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่เด้เรามีไกด์ตัวน้อยค่ะ ชื่ออะไร
ชื่อหนูนี้
หนูนี้ อ๋อหนูนี้จะพาพี่ไปเที่ยวในสวนใช่ไหม อันนี้อันนี้เขาปลูกอะไรกันหนูนี้
เขาปลูกผักนี่นั่นไงหนูบอกอยู่แล้วแม่หนูละ
อ๋อแม่ตามแล้ว <laughs> ไกด์เราคิวแน่นนะคะตอนนี้แม่ตามแล้วไม่เป็นไรค่ะอันนี้เขากำลังปลูกผักอะไรสักอย่างหนึ่งฟิงก็ไม่แน่ใจนะคะแต่มันยังไม่ขึ้นเลยเหมือนเขาแบบเอาฟางมากบ เพราะว่ามันยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะทุกคน นี่มีกระท่อมกลางสวนด้วยสวยมาก แล้วลมก็เย็นด้วย ให้หนูนี้พาไป ชมนะคะ โอ้นะ <laughs> นี่นี่นี่
ดูของกินแล้ว
ไป ไปไหนต่ออ๋ออันนี้คุณแม่หนูนี้เหรอ
ไม่ใช่แม่ดู
อ๋อแม่อยู่ปูน ไปตามหนูนี้ไป
แล้ว
อันนี้นะคะเป็นสวนกระเทียมนะคะที่ ยัง ไม่ขึ้น อืมบ้านนาป่าจาดนะคะ เราต้องมาดูตอนที่มันขึ้นอีกที หนูนี้รู้ยังสรุปมันคือต้นอะไร กระเทียม กระเทียมภาษาไทยใหญ่พูดไง
เยี่ยม ไม่รู้จักอะ
ไม่รู้ <laughs> พูดว่าไงนะคะ
พี่อย่าตากแล
ฟอของอะไรนะ
อย่าตากแล
อย่าตากแดดโอ้ยน่ารักจังเลยเป็นห่วงพี่ด้วย โอ้ยมีสวนดอกไม้ด้วย
หอม
หนูนี่ปลูกเองหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะก็บรรยากาศ ร่มรื่นนะ ตอนนี้ ถ้าโดนแดดก็ถือว่าร้อนแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในร่มนี่ก็คือเย็นเลยนะ เราจะมาชิมมะขามยักษ์
จุง
สมเออสมอ่ะ
เออนึกว่ามันส้มนะ
ว้าพวกใส่หน้า
จริงๆเรารู้รสชาติมันแล้วแหละแต่ว่าเรามันลองดีไง
เราชอบลองของ
<laughs>
คนมีของเงี้ยฟิงต้องกิน
อืม หืม
หวานฉ่ำ
แบ่งกัน กินให้หมดนะเดี๋ยวพี่ถ้าพี่กินอันนี้หมดหนูนี้ต้องกินอันนี้ให้หมดโอเคไหม เป็นเพื่อนกัน เคยกินไหมเราอ่ะเคยกินไหมอร่อยไหม อร่อย
แต่ว่าหนูเคยกินสีน้ำตาลนะ
สีน้ำตาลแค่นี้ไงอ๋ออันนี้มันยังไม่สุก ไม่เป็นไรอย่าลองเลยพี่ลองให้แล้ว <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะหลังจากเราทำงานให้นาต้าแล้วเราก็ต้องกินข้าวค่ะเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะอันนี้เป็นร้านที่พี่ม่อนแนะนำมานะคะชื่อร้านคนบ้านนาค่ะคือบรรยากาศที่นี่ดีมากคือข้างหลังเนี่ยเป็นน้ำตกเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปแล้วนิดนึงระหว่างรอเราก็ไปเล่นน้ำข้างหลังเนี้ยได้ส่วนข้างหน้านี่เขาก็จะปลูกผักเอาไว้ค่ะ มีต้นหอม มะเขือ ก็คือแม่ครัวอยากใช้อะไรก็มาเอาที่นี่ได้เลย ที่นี่เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะทุกคนเวลาจะมาก็ต้องเช็คในเพจอีกทีเนาะเดี๋ยวมาแล้วปิดอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ นี่ คือน้ำตก เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะอันนี้เป็นที่ที่ทางร้านเตรียมเอาไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมานั่งทำคอนเทนต์กันตรงนี้นะคะต้องไปดูในช่องนาต้าอีกที คือน้ำเย็นมากทุกคนอันนี้ฟิงเดินลงมาแบบ ชิลๆเลยอ่ะ คือแบบหรือใครอยากจะแบบไปนอนแช่น้ำตรงนู้นก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ ก็ไม่มีคน แปลกมากหรือว่าเขาล็อกคิวให้ช่องอันแน่ออนทัวร์ <laughs> มาแล้วค่ะ อาหารที่ฟิงสั่งไปนะคะ เป็นอาหารไทยใหญ่นะคะ ผักกาดดองผัดวุ้นเส้น ต้องให้พี่ม่อนแนะนำแล้วแหละ มันมันเป็นยังไงพี่
รสชาติมันก็จะเป็นเปรี้ยวๆครบรสอะเปรี้ยวหวานเค็มอยู่อยู่ในนี้หมดเลย
อืม อันนี้คนทำก็คือคนไทยใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะคนไทยใหญ่อาหารไทยใหญ่เลยนะฟิง
นี่ ต้องลองเนาะ
ต้องลองแต่พี่ชอบกินผัดใส่หมูสับแล้วก็หมูสามชั้นอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันมากใช่แต่นี่ไม่เคยกินนะผัดใส่วุ้นเส้นไม่เคยกิน
อ๋อ เอาเหรอคะ
ปกติกินแต่สดๆแล้วก็ผัดใส่หมูแล้วก็หมูสามชั้นแค่นั้นเลย
อ๋อ อ่า ใช่
แล้วก็กินเพียวๆอย่างเงี้ยอร่อยอืม
เออ ใช่หนูเคยกินแต่เป็นเพียวๆหรือกินกับแกล้มอะไรอย่างเงี้
อ่ากินเพียวๆอร่อยใช่กับแก้มเนี่ยอร่อย
ย อืม แต่อันนี้เขาเอามาผัด
ต้องลอง
น่ากินนะ
ผัดใส่วุ้นเส้นไม่เคยกินเลยนะ
โอเคพี่
ลองฟิงต้องลอง
เดี๋ยวจะลอง เริ่มเลย อาหารไทยใหญ่ อยู่แม่ฮ่องสอนก็ต้องกินอาหารไทยใหญ่นะคะทุกคน ไม่งั้นมาไม่ถึง
อร่อยไหม
อืม อืม
เปรี้ยวเนาะหวานเค็ม
ใช่ อืม อร่อย เค็มๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ไม่เคยกิน ปกติกินแต่แบบ แบบผักกาดดองอย่างเดียวอย่างเงี้ย อร่อยค่ะ อร่อย ต้องมากินนะ อืม ค่ะ ตอนนี้ฟิงก็กินอิ่มแล้วนะคะ มีแรงไปทำงานให้นาต้าต่อแล้ว ก็สำหรับใครที่มาแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่บ้านนาปลาจาดนะคะ ที่นี่ก็มีร้านอาหารนะคะ คนบ้านนานะคะ แต่ว่าต้องเข้าไปทักในเพจก่อนนะคะ เผื่อร้านปิดอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามฟิงนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฟิงจะได้มีแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อี พี หน้าฟิงจะไปอยู่ที่ไหน จะทำอะไร จะตามนาต้าไปที่ไหน ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ